สมิดา
เฮ้ยทำไมต้องคำสมิดาพี่
ก็เมื่อกี้โน่ชวนกินข้าวโน่เป็นเจ้าบ้านมาชวนกินข้าวคำสมิดาขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ับ นี่ต้องงี้
อ๋ออย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เสียมารยาท
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ อ๋อ อืม อื
อืม
ม อืม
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 มาชิตา
มาจิตา อืม
อืม มาชิตา โอ
อืม้
Korea style
เด็ก
เย้ เป็นไงอ่ะ อ๋อมีมารยาท มีมารยาทมีมารยาท โน่ น้ำ แก เอาอันนี้แก้วพี่
แอะ
<laughs>
อย่างนี้ ไอ้นั้นช็อกโกแลตมันจะเลย
อ๋อเดี๋ยว
ผัดไปสด
อ๋อ
แซ่บข้าว อืม
เอาจริงไอ้ช้อนนี้พี่ไม่ค่อยถนัด
พี่ถนัดช้อนแบบช้อนกลมมากกว่า
ไอ้ยาวๆใช่ช้อนกลมๆยาวๆ จริงๆบอกพี่ก็ได้พี่จะเอาชุดช้อนนั้นมา
<laughs>